นะครับ วันนี้ก็จะปามาดูสำรวจพื้นที่ในก๋านวางโก๋นผึ้งปื้นต้นพะยูงนะครับเนาะ หลังจากตี้ปลูกไปกะหลายปี๋ดีดักนะครับ ปลูกทิ้งปลูกขว้างนะครับ คงจะ ถ้าเกิดอาศัยขายต้นไม้ต้นตอ คงจะใจ๊ระยะเวลาเมิน นี่ก็ประมาณ 10 ปี๋แล้วครับ ต้นตี้หันนะฮะ อันนี้เป๋นลักษณะของผสมผสานไปปลูกถี่นะครับ พอดีก็ปลูกไปปลูกไปก็ดูแลเรื่องของก๋านจัดก๋านดายงดายหญ้า ก็ได้มาหันว่า โอ้ มันน่าจะมีประโยชน์ด้วยก๋านตี้จะวางโก๋นผึ้ง จุดเด่นของพะยูงก็คือช่วงหน้าแล้งนะครับ สังเกตได้ว่าใบมันจะคลุมนะครับเนาะ มันจะปกคลุมพื้นที่ มันจะสร้างความร่มรื่นเย็นนะครับ หื้อกับโก๋นผึ้งนะครับเนาะ ถ้าจะวางโก๋นผึ้งประมาณพื้นที่นี่คงจะหลายไร่อยู่นะครับ ประมาณไร่นึ่งอ๋อ เฉพาะโซนตรงในส่วนของพะยูงนะครับเนาะ แล้วก็ผสมกล้วยไป เฮาก็จะวางปื้นต้นพะยูงต้นเนี่ยนะครับเนาะ เลี้ยงๆ ไปคงจะ ตี้จริง จุดเด่นของก๋านเลี้ยงผึ้งโพรงก็คือ เลี้ยงจุดตี้บ่มีมดมีแมงนะครับเนาะ จักจงจักจี้ม มันก็บ่ค่อยชอบนะ ต้องตี้โล่งๆ หน้อย แล้วก็ตัดปื้นพวกเนี้ย ห้ามพ่นยานะ สารเคมีนี่บ่ได้เลยนะครับ เนาะ ผึ้งเนี่ยมันบ่ชอบไฟป่านะครับเนาะ นะครับ ถ้ามันเผาอย่างมันก็จะหนีนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาจะต้องดูแลเรื่องไฟ เรื่องฟืน เรื่องไฟ เรื่องอย่างต่างๆ นะครับ บ่หื้อมันมาอยู่ใก้นะครับเนาะ บ่อั้นผึ้งเขาจะหนีหมดนะครับ อันนี้ก็จะเป๋นพื้นที่ตั๋วอย่างนะครับ เดี๋ยวจะปามาดูในส่วนของ อันนี้จะเป๋นต้นไผ่ตี้ได้ปลูกไปเป๋นไผ่เพาะเมล็ดนะครับ เป๋นไผ่ฮกนะครับ หันก่อฮะ นี่ เป๋นต้น เป๋นต้นนี่นะครับ นี่ปลูกเองกับมือเลยนะครับเนาะ นี่ 3-4 ปี๋เนี่ยนะครับเนาะ นี่ลำเริ่มใหญ่นะครับ ตี้จริงมันก็สามารถขายหน่อได้ และลำนี่ก็สามารถทำเป๋นจักตอกอย่างได้นะครับเนาะ นะครับ นี่ก็สามารถแปรลงแปรรูปอย่างได้นะครับ ปลูกผสมผสานไปได้กิ๋นนงกิ๋นหน่อ ได้ปลอดสารพิษนะครับเนาะ อันนี้เป๋นได้พอดีเก็บเมล็ด อันนี้เป๋นพันธุ์แต๊ๆ คือจากเจียงฮายนะครับเนาะ เดี๋ยวมาดูแหมอันแหมก่อก็จะเป๋นไผ่ซางมนนะครับ นี่ไผ่ซางมน อันนี้ก็ทดลอง พอดีหันเปิ้นรีวิวว่ามันบ่ใหญ่บ่โต ก็ลองทดลองนะครับ บ่เสียหายนะครับเนาะ นี่นะครับ อันนี้ก็พอดีช่วงนั้นมันต๋ายขุยนะครับเนาะ ก็เลยเก็บเมล็ดมาหื้อเปิ้นเพาะตี้เจียงฮายนะครับเนาะ นะครับ เนี่ย มันก็เริ่มใหญ่เริ่มโตนะครับ อันนี้ปลูกบ่ค่อยได้ฮดน้ำเลยนะ ปลูกทิ้งปลูกขว้างนะครับเนาะ และสำคัญก็คือเดี๋ยวจะลองเอาโก๋นผึ้งมาวางเหมือนกั๋นนะครับเนาะ ทดลองตี้บ้านแม่กา ไร่ วาง เอาโก๋นผึ้งวางห่างแค่เมตรเดียวเองนะครับ แสดงว่าพื้นที่ 1 ไร่นี่ สามารถเอาโก๋นผึ้งนี่วางได้ค่อนข้างเยอะนะครับเนาะ อันนี้เขาจะเป๋นผึ้งโพรงโดยเฉพาะเลยนะ อันนี้เป๋นลักษณะของใบนะ ตะกี้เป๋นใบไผ่ฮก อันนี้เป๋นไผ่ซางมน เป๋นใบน้อยๆ นะครับ สังเกตได้นะครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็คอยสังเกตเป๋นก๋านเฮียนฮู้นะครับเนาะ อันนี้ก็ได้เฮียนฮู้จากวิถีชีวิตชุมชนนะครับ นะครับ ต้นไผ่นะครับ ปลูกผสมไปกับกล้วยกับหยัง มันก็ใจ๊เวลาเมินนะครับเนาะ ปลูกหมู่นี้นะ มันก็สร้างความชุ่มชื่นหื้อกับป่ากับดอยนะครับเนาะ นี่เป๋นดินคล้ายๆ หินแห่นะครับ ปี๋นี้ฝนตกดีนะครับ อะหยังก็ดีหมดทุกอย่างนะครับ นี่ต้นกล้วยนะครับ กล้วยอ่อง กล้วยมะลิอ่องนะครับ ก็เป๋นสมุนไพรนะครับ นี่เป๋นต้นพะยูง นี่ก็ปลูกหลายปี๋ ถ้านับไปก็คงจะขายได้คงใจ๊เวลาเมินนะครับ อันนี้คงจะคิดได้แค่ว่าหันมันใหญ่มันโตก็มีความสุขแล้วนะครับเนาะ พื้นที่ท่านใดหรือว่าท่านตี้สนใจ๋นะครับเนาะ จะเลี้ยงผึ้งโพรง ได้หันแนวคิดก็เอาไปใจ๊ได้นะครับเนาะ ปี๋นี้เฮาก็จะก่ำลังจะทำโก๋นผึ้งนะครับเนาะ ท่านใดสนใจ๋จะซื้อโก๋นผงโก๋นผึ้งก็อุดหนุนกั๋นได้ เป๋นผลิตภัณฑ์จากชุมชนนะครับ อันนี้เป๋นแหมโซนนึ่งนะครับ ตี้ข้างสวนนะครับเนาะ อันนี้ก็ปลูกลำไยนะครับ นี่เดี๋ยวจะเอาโก๋นผึ้งมาวางเหมือนกั๋นนะครับเนาะ แบ่งปั๋นหื้อกับเปื้อนบงเปื้อนบ้านตี้ได้อยู่ใก้กั๋น ได้มีก๋านเลี้ยงผึ้งนะครับ ได้น้อยได้นักกั๋นว่ากั๋นแหมกำนึ่ง ปี๋นี้เป๋นก๋านเฮียนฮู้ดึงผึ้งมาสู่ชุมชนก่อนนะครับเนาะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเต้าอี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ